หน้าที่ของ ทุกส่วน นิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล มี เป้าหมายเดียวกันทั้งหมด คือหน้าที่งานอาชีพเพื่อให้เกิด เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผลลัพธ์ให้ ทั้งหมดทุกส่วน ดำรงอยู่ได้ มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งขึ้นไปตลอดวิกฤต ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นวิกฤต ที่ มีผลณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นวิกฤตที่แก้ไขด้วยตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยทุกส่วนของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ต้อง ให้ กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียนให้เป็นปกติ ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่เริ่มจาก ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปถึงตำแหน่งหยาบสุดเพื่อ พัฒนาปรับปรุงธรรม ทั้งหลายทั้งที่ เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร และที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้พัฒนาปรับปรุง โครงสร้างของ เครื่องจักรของพลังงาน ให้เกิด เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร โครงสร้างทุกส่วน นิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโครงสร้างที่ได้จากต้นแบบ ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ควบคุม ทุกส่วนทั้งหมดทนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร สิ่งต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นทั้งหมด ทำโครงสร้างแบบเดียวกันนี้ โดยมีศูนย์กลาง ของแต่ละ สิ่งที่สร้างขึ้น ที่ ควบคุม ทุกส่วนของโครงสร้างนั้นๆด้วยการ ควบคุมบังคับสั่งการจากตำแหน่งศูนย์กลาง ของสิ่งนั้นๆซึ่งเป็นตำแหน่งที่เริ่มเกิดขึ้น ของแต่ละสิ่ง จะเริ่มเกิดขึ้น โดยเกิดขึ้นจากตำแหน่ง ศูนย์กลางของสิ่งนั้นๆดึงดูดธาตุละเอียดและหยาบประกอบกันขึ้นเป็นโครงสร้างของสิ่งนั้นๆ และก็ยังเป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ไหลเวียนเพื่อสร้างเพื่อเลี้ยงรักษา สิ่งต่างๆนั้นๆให้ดำรงอยู่ณ พื้นที่นั้นๆเพื่อ ประจำตำแหน่ง รักษา พื้นที่นั้นๆการประจำตำแหน่งพื้นที่ นั้นๆทำหน้าที่ทำอาชีพ ทำงาน ครบทุกอย่าง คอยตรวจตรา ให้พื้นที่นั้นๆอยู่ในสภาวะปกติ โดย เป็นเส้นทางให้กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไหลเวียนมายังพื้นที่นั้นๆเพื่อทำให้พื้นที่นั้น ปกติสิ่งที่ผิดปกติ ไปจาก เดิมที่ สร้างขึ้นจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดจากธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ผิดปกติ ไปจากปกติ การแก้ไข สิ่งต่างๆนั้นๆให้กลับสู่ สภาวะปกติ แก้ไขด้วยธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทั้งหมดทุกส่วน ทุกโครงสร้างของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกส่วน นิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มี เส้นทางสายกลาง ของการไหลเวียน กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำให้ ทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีกระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไหลเวียน อยู่เป็นปกติมาตลอด ทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลถูกสร้างขึ้นใหม่ หล่อเลี้ยงรักษาอยู่ตลอดทุกอนุเวลา ไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุไม่ซ้ำธรรม ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นธรรมใหม่ๆเป็นหน่วยย่อยๆใหม่ๆของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดธาตุปรับโครงสร้างของธาตุ ทำให้เป็นความหมายว่าเป็นธาตุใหม่ๆรวมเป็น โครงสร้างของธรรมธาตุ ที่ไม่ซ้ำ ธรรมธาตุ ของการทำงาน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำทุกอนุเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นปกติทุกอนุเวลา ท่อทานบุญที่รับรู้ การบังคับควบคุม สร้างเลี้ยงรักษา บังคับควบคุมสั่งการจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นปกติ เป็นท่อทานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นปกติ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของการเป็นท่อทานบุญ ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำให้กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไหลเวียนเป็นปกติ รับการ สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมให้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำโลภโกรธหลง ไม่ให้เส้นทางไหลเวียน แก่ธรรมโลภโกรธหลง รวบรวม ให้เส้นทางไหลเวียนเฉพาะ ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทส ทำให้ท่อทานบุญนั้น เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ เจริญรุ่งเรือง มากขึ้นไปเรื่อยๆมี BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆที่เกิดจากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของท่อทานบุญนั้นๆที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ โดยการเป็นสื่อ เป็นเส้นทางเป็นท่อทานให้กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไหลเวียน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ใหม่ๆเกิดขึ้นจากท่อทานบุญ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้น บางส่วน อยู่ที่ท่อทานบุญนั้นๆไหลเวียนในท่อทานบุญนั้นๆส่วนใหญ่ เก็บไว้ ที่อู่ทะเลมหาสมุทร BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ส่วนอื่นๆ เดินทางไปทุก ท่อทานบุญ ทางนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงทำให้ท่อทานบุญทั้งหมดทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ประคับประคองซึ่งกันและกัน อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ให้เส้นทาง กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไหลเวียน จากแต่ละท่อทานบุญ ให้รับ BARAMI 30 ทัศ ในแต่ละท่อทานบุญทั้งแบบมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ให้รับ ซึ่งกันและกันเป็นปกติ ธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ปิดบังไม่ให้รู้ถึงโครงสร้างปกตินี้ หลอกลวงให้ แต่ละท่อทานบุญ ไม่ประคับประคองตัวเองไม่ประคับประคองท่อทานบุญอื่นๆ ไม่รับรู้ถึงการ ทำงานสร้างเลี้ยงรักษาจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโส ไม่รู้ถึง ที่สุดของอดีตปัจจุบันอนาคต ของตนเอง ว่า มีหน้าที่มีงานมีอาชีพ ทำอะไร ซึ่งจะปรากฏให้ เห็น ในยุคกาขาว ที่บางส่วนของท่อทานบุญ เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่รู้ว่า เกิดมาจากไหน จะต้องทำอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในอนาคต ให้เกิดสุขสำเร็จชีวิต จะต้อง ทำอย่างไร ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงหมายถึงธรรม ที่ทำให้ มืดบอดไม่เป็นผู้รู้ ไม่เป็นผู้ตื่นไม่เป็นผู้เบิกบาน ไม่ทำให้ยิ้มแย้ม แจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ที่ปรากฏ ในยุคกาขาวที่มีท่อทานบุญบางส่วน มีอาการ ไปตามการบังคับ สั่งการของธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งท่อทานบุญที่ไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี้ที่อยู่ในโครงสร้างของกทมขอ เป็นเส้นทางให้ธรรมโลภโกรธหลงได้เดินทาง ที่เป็นโครงสร้างคู่กรรมคู่เวรเป็นโครงสร้างของเจ้าหนี้ลูกหนี้ ที่บังคับด้วยธรรมโลภโกรธหลง เป็นประโยชน์ ต่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สันติทัศน์พระเดชคุณพุทธจันทสโล เป็นประโยชน์ต่อท่อทานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่จะให้เส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กระแส BARAMI สันติทัศน์พระเดชคุณพุทธจันทสโล จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สันติทัศน์พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทาง ไหลเวียน มายังโครงสร้างกทมขอ โครงสร้างของท่อทานบุญบางส่วนที่ไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี้ เพื่อเข้าถึงธรรมโลภโกรธหลง เพื่อพัฒนาปรับปรุง สร้างธรรมโลภโกรธหลงให้เกิดขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจึงไม่ เบื่อหน่าย ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งยังไม่ถึงยุติธรรม ยังมีสงคราม ของธรรมทั้งหลาย ยังมีวิกฤตเกิดขึ้นกับธรรมทั้งหมด ยังเป็นท่อทานบุญที่ทำหน้าที่ทำอาชีพ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสได้ไหลเวียน เพื่อทำโครงสร้างหยุดตัวสำเร็จให้สมบูรณ์ เพื่อเป้าหมาย ให้ รักษาดำรงอยู่ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นเจ้าของร่วมกัน สมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ยั่งยืนไปตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป